การจะทำบุญได้ต้องมีความศรัทธาที่ออกมาจากใจ เลื่อมใสในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และไม่ทำให้ตนเองและคนอื่นเดือดร้อน ทำดีที่คิดว่าดีด้วยปัญญา พิจารณาความเป็นจริงอย่างมีเหตุผล ไม่บ้าความดี คือการทำความดีไม่ดูกำลังตน ทำจนหมดเนื้อหมดตัว ไม่พิจารณาด้วยเหตุผล ถ้าไม่ได้ทำจะรู้สึกเสียใจ จึงเกิดอาการบ้าความดี ไม่หลงความดี คือการทำดีแล้วหวังผลของการกระทำ ต้องส่งผลให้ได้ที่ตนทำตามปรารถนาและสมหวัง แต่การทำดีคือการได้รับความสุข ไม่ใช่หวังปรารถนาเป็นผู้นู่นเป็นผู้นี่ ทำให้หลงทางในการทำความดี ไม่เมาความดี คือการหลงงมงายในการทำความดี ไม่จำเป็นต้องพิจารณาด้วยเหตุผล ใครพูดอะไรทำอะไร ไม่ว่าจะผิดหรือถูก คล้อยตามเขาไปหมด ไม่อวดความดี คือ ยกตนข่มท่านในการทำความดี ดีกว่าเขา เด่นกว่าเขา ทำมากกว่าเขา ทำใหญ่กว่าเขา และต้องการยกย่องสรรเสริญในการทำความดีของตน อย่าให้ความดีที่ตนทำมาสร้างทุกข์ให้ท่านภายหลัง เพราะการทำความดี ผลของการกระทำคือความสุข ส่วนผลจะเกิดจะเช่นไร คืออยู่ที่การกระทำของตนนั่นเอง เพราะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ทำดี เราจะต้องทำดีชนิดที่ว่า ไม่บ้าดี ไม่หลงดี ไม่เมาดี แล้วก็ไม่อวดดี